สวัสดีครับครูโป้งมารายงานตัวครับผม
สวัสดีค่ะ คุณลุงรายงานตัวค่ะ
สวัสดีครับครูเกมรายงานตัวครับ
วันนี้คุณครูทั้ง3ท่านนะครับมีครูโป้งครูลุงและครูเกมนะครับก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยของกิจกรรมอะไรครูเกมวันนี้นะครับ
มารยาทไทยครับผม
เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยของมารยาทไทยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากโดยเฉพาะกับตัวเด็กๆนะครับให้เด็กๆทำเป็นนิสัยนะครับโดยเฉพาะเวลาที่โรงเรียนนะครับคุณครูโป้งนะครับมาที่โรงเรียนครูโป้งก็จะพาเด็กๆฝึกซ้อมทุกครั้งทุกวันเลยนะครับเด็กๆจำได้ไหมนะครับคุณครูโป้งอบรมทุกวันเลยที่หน้าเสาธงใช่ไหมครับเป็นการฝึกไหว้แบบพิมานเด็กของพวกเราเป็นสิ่งที่นะครับเด็กๆต้องเรียนรู้และจดจำแล้วก็ต้อง ทำให้เป็นนิสัยใครทำได้คนนั้นจะเป็นคนที่น่ารักนะครับโดยเฉพาะการไหว้แบบพิมานเด็กนะครับเริ่มแต่การยืนตัวตรงทำยังไงครูเกมยืนตัวตรงนะครับผู้ชายให้ดูคุณครูเกมนะครับคุณครูผู้หญิงให้ดูคุณครูรุ่งนะครับทั้งสองนะครับให้ยืนตัวตรงนะครับเอามือชิดกันก่อนนะครับทั้งสองข้างชิดกันนะครับแล้วพนมมือขึ้นมาไว้ระหว่างกลางของพวกเรานะครับนี่เด็กๆจำได้ไหมนิ้วทั้ง10นิ้วประสานกันชิดกันด้วยนะครับเอาไว้หน้าอกของพวกเรานะครับไม่ได้กลางแบบนี้ได้ไหมครับเด็กๆไม่ได้ใช่ไหมครับต้องนะครับชิดกันนะครับทั้ง10นิ้วชิดกันยืนตัวตรงให้สง่างามนะครับแล้วให้ก้มหัวลงไปแล้วก็นะครับนำพี่จมูกมาหาพี่เลยนะครับพี่นิ้วโป้งนะครับไม่ใช่ว่าเอานิ้วนะครับพี่นิ้วโป้งไปหาพี่จมูกได้ไหมไม่ได้ให้เอาพี่จมูกมาหาพี่นิ้วโป้งนะครับก้มหัวลงไปนะครับให้นะครับปลายจมูกของพวกเรามาชิดที่ไหนเอ่ยที่นิ้วโป้งนะครับพี่จมูกมาหาพี่นิ้วโป้งค่อยๆก้มหรือโค้งลงไปให้พอเหมาะให้พอดีแล้วผู้ชายกล่าวคำว่าอะไรครูเกมระหว่างที่เราก้มลงไปครับ
แบบนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม
สวัสดีคร
ครัับผู้
บ
ให้เสียงดังฟังชัดผู้หญิงเหรอครับ
หญิง สวัสดีค่ะ
เสียงเบาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเสียงเบานะครับคนที่เราไหว้หรือทักทายจะไม่ได้ยินนะครับต้องเสียงดังฟังชัดนะครับอ้าวทีนี้ทำยังไงเอ่ยนะครับตั้งแต่ท่ายืนก่อนนะครับยืนตัวตรงนะครับเอาเริ่มไปเลยนะครับยืนตัวตรงมือประสานกันชิดกันไว้ระหว่างกลางของพวกเราเอาพี่จมูกมาหาพี่นิ้วโป้งพร้อมกับการกล่าวคำว่า
นิ้วโป้ง
สวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับเอาดูตัวอย่างจากนะครับคุณครูทั้งสองท่านนะครับผู้ชายดูคุณครูเกมผู้หญิงดูคุณครูลุงนะครับพร้อมแล้ว1 2 3
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
โอ้โห
ะ
นะครับน่ารักไหมสวยไหมเอ้าใครดูไม่ทันอีกหนึ่งรอบครับ1 2 3
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นให้พูดด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับถ้าเกิดใครทำได้แบบนี้จะเป็นคนที่น่ารักนะครับแล้วนะครับเจอคุณพ่อคุณแม่เจอคุณครูเจอญาติผู้ใหญ่ ต้องบางคนว่าต้องได้ทวงก่อนไหมไม่ได้ใช่ไหมครับเด็กๆต้องนะครับ ทำเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับเอ้าทีนี้นอกจากการไหว้แล้วนะครับการยืนแบบนี้นะครับเมื่อนะครับมีผู้ใหญ่ยืนอยู่หรือนั่งอยู่คุยกันอยู่สมมติว่าครูโป้งครูลุงเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ครูเกมนะครับเป็นเด็กเอ้าจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเด็กๆต้องทำยังไงเด็กๆดูนะครับข้อที่หนึ่งอ้าวดูครูเกมก่อนคุณครูโป้งครูลุงก่อนนะครับคุยกันอยู่ทีนี้คุณครูเกมนะครับจะเดินไปเอ้าเด็กๆให้ดูก่อนครูโป้งมีช้อยคำถามด้วยข้อที่หนึ่งนะครับวิ่งผ่านไปเลยดูสิ เอา ได้ไหมครับได้ไหมคุณลุงได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ข้อที่สอง แอบแอบซ่อนๆไปค่อยๆหลบไป ค่อยๆแอบอย่าให้เห็นแอบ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 นั่นได้ไหมครับได้ไหมไม่ได้ไหมได้ไหมคุณลุงได้ไหมครับไม่ได้เอาข้อที่สามให้เดินเข้ามาใกล้ๆและค่อยๆก้มลงไปโค้งลงไปนะครับเดินผ่านหน้าผู้ใหญ่นะครับ
ไม่ได้ค่ะ
นี่นะครับก้มหัวลงไป นะครับให้เดินลงไปให้สง่างามแบบนี้นี่คือนะครับลักษณะที่ถูกต้องในการที่เราจะเดินผ่านผู้ใหญ่หรือมีผู้ใหญ่คุยกันนะครับให้เด็กๆนะครับค่อยๆก้มหัวแล้วเดินผ่านไปอีกรอบนึงนะครับ นะครับอีกรอบนึงก้มหัวลงไปแบบนี้นะครับ นี่น่ารักหรือเปล่าเด็กๆน่ารักไหมครับน่ารักมากเลยนะครับเยี่ยมมากเลยครับเมื่อกี้นี้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรครับมารยาทในการทักทายการไหว้ใช่ไหมครับเป็นการฝึกไหว้แบบพิมานเด็กทำยังไงครับเอาลบอีกรอบนึงมือระหว่างหน้าของพวกเราใช่ไหมครับแล้วก็เอาพี่จมูกมาหาพี่นิ้วโป้งพร้อมกับการกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับต่อไปมารยาทต่อไป มารยาทในการรับของจากผู้ใหญ่นะครับเด็กๆเมื่อมีผู้ใหญ่ให้ของนะครับหรือเพื่อนให้ของพวกเราต้องกล่าวคำว่าอะไรนะคำว่าอะไรนะครับ ขอโทษค่ะเฮ้ยไม่ได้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 ต้องกล่าวคำว่าอะไรนะครับ
ขอบคุณ อุ้ย ขอบใจ
ขอบใจเอ๊ะถูกหรือเปล่าเอ่ยไม่ใช่หรือเปล่าต้องกล่าวคำว่า
Thank you.
เอ้าเป็นภาษาอังกฤษแล้วเอามารยาทไทยต้องกล่าวคำว่าอะไรครับเด็ก ขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วขอบคุณอย่างเดียวได้ไหมครับมือขึ้นมาไหว้เหมือนกันโดยเอาพี่จมูกมาหาพี่นิ้วโป่งนะครับกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ทำให้เป็นนิสัยของพวกเรานะครับเอาเด็กๆมาดูตัวอย่างก่อนนะครับการรับของจากผู้ใหญ่หรือจากเพื่อนที่ ถูกวิธีหรือไม่ถูกวิธีนะครับเด็กๆมาดูก่อนแล้วก็ตอบครูโป้งด้วยนะครับ มาเลยนะครับสมมติว่าคุณครูรุ่งนะครับจะมอบของรางวัลให้กับน้องเกมนะครับน้องเกมก็นะครับมารับของจากคุณครูรุ่งเดินเข้ามาก่อนเดินเข้ามา รับของ เอา
เฮ้ย
รับของแล้วหยิบไปแบบนี้ครับเด็กๆหยิบได้ไหมคุณลุงหยิบได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ เป็นมารยาทที่ดีหรือเปล่าเมื่อกี้นี้
ไม่ดีเลยค่ะเด็ก
ไม่ดีเลยเพราะว่าลืมอะไรเอ่ยลืมอะไรครับเด็กๆลืมอะไรลืมอะไร ลืมยกมือขึ้นมา ไหว้แล้วกล่าวคำว่าขอบคุณ
ๆคุณคร
ครับขอบัคุณค่ะก็ไม่มีเลยถูกหรือผิดครับอ้าวกากบาทผิดหน่อยเมื่อกี้นี้ผิดอ้าวทีนี้ที่ถูกต้องทำยังไงเอ่ยนะครับอ้าวที่มีผู้ใหญ่ให้ของนะครับเด็กต้องกล่าวคำว่าอะไรนะขอบคุณครับขอบคุณค่ะพร้อมกับการยกมือขึ้นมาไหว้รับนะครับรับของจากผู้ใหญ่หรือของเพื่อนนะครับเอาเมื่อกี้นี้ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ
บ
มีคุณครูรุ่งให้ของน้องเกมนะครับเมื่อกี้นี้น้องเกมเดินเข้ามาแล้วหยิบออกไป เอถูกหรือผิดเอ่ยถูกหรือผิดครับ ผิดใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรคุณลุงเมื่อกี้นี้เพราะว่าอะไร
ไม่กล่าวคำขอบคุณครับ
ไม่กล่าวคำขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วก็ลืมอะไรเมื่อกี้นี้ลืมอะไรลืมรับลืมไหว้ใช่ไหมครับรับของใช่ไหมครับเอาทีนี้วิธีที่ถูกนะครับต้องทำยังไงเอ่ยเด็กๆดูตัวอย่างนะครับเดินเข้ามานะครับแล้วนะครับยกมือขึ้นมาไหว้ก่อน
ขอบคุณครับ
อีกรอบนึงนะครับอีกรอบนึงหน่อยนี่นะครับยืนตัวตรงก่อนนะครับเด็กๆสังเกตนะดูยืนตัวตรงนะครับมือระหว่างกลางของพวกเราพี่จมูกมาหาพี่นิ้วโป่งพร้อมกับการกล่าวคำว่า
ขอบคุณครับ
โอ้โหน่ารักไหมครับน่ารักไหมแล้วก็ค่อยหยิบลงไปนะครับโอ้โห ปรบมือให้หน่อยเก่งมากเลยนี่คือมารยาทนะครับในการรับของจากผู้ใหญ่นะครับ ครับเมื่อกี้นี้เป็นมารยาทอันแรกนะครับในการรับของจากผู้ใหญ่ต่อไปมารยาทที่สองอะไรครับคุณลุง
การกล่าวคำขอโทษเมื่อเราทำอะไรคะทำผิดค่
เมื่อเราทำผิดนะครับก็ต้องรู้จักการขอโทษนะครับทีนี้เมื่อเราทำผิดแล้วเราจะกล่าวคำว่าขอโทษยังไงเด็กๆมาดูซินะครับทีนี้ครูโป้งมีตัวอย่างนะครับครูโป้งสมมติครูโป้งกับครูลุงนี่นะครับกำลังคุยกำลังปรึกษากันอยู่มีน้องเกมนะครับเดินเข้ามาเขาจะเดินไปเข้าห้องนะครับทีนี้เขาเดินขึ้นมาแต่เขานะครับไม่ระมัดระวังตัวก็เดินชนคุณครูลุงอ่ะดูเด็กดูนะครับ เดินลงไป โอ้ยชนเข้าไปนะครับทีนี้
อุ้ยไปดีกว่า
แล้วเอา แล้วก็วิ่งหนีแบบนี้ถูกไหมครับเด็กถูกไหมถูกไหม ถูกหรือเปล่าผิดนะครับห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดนะครับเด็กทำผิดแล้วก็ต้องขอโทษนะครับทีนี้เป็นแบบที่ผิดเด็กมาดูแบบที่ถูกทำยังไงเอ่ย เด็กดูนะครับดูนะครับ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับเด็กชายเกม
เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วนะครับเพื่อนไม่ได้ตั้งใจคนที่โดนนะครับอาจจะโดนชนนะครับต้องกล่าวคำว่าอะไรนะเขาไม่ตั้งใจครับคุณลุง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรค่ะ
นี่มารยาทที่ดีรู้จักการกล่าวคำขอบคุณขอโทษแล้วคำสุดท้ายคือไม่เป็นไรนะครับทีนี้นะครับเด็กๆต้องจำ3คำนี้ไว้เลยครับคำที่1คือขอบคุณที่2ขอโทษ3คือไม่เป็นไรนะครับต่อไปเมื่อกี้นี้นะครับเด็กๆได้ดูนะครับมารยาทนะครับในการเดินผ่านหน้าผู้ใหญ่หรือบางครั้งนะครับเด็กๆจะไปนะครับอีกด้านหนึ่งมีผู้ใหญ่ยืนอยู่หรือคุยกันอยู่นะครับเด็กๆต้องทำยังไงนะทบทวนนะครับต้องค่อยๆเดินก้มหัวลงไปนะครับแล้วก็เดินผ่านไปวิ่งได้ไหมครับวิ่งไม่ได้ใช่ไหมครับมีมารยาทนะครับในการไหว้ในการทักทายในการเดินผ่านหน้าผู้ใหญ่นะครับการกล่าวคำขอบคุณขอโทษไม่เป็นไรทีนี้มารยาทนะครับในตัวของเรานะครับมารยาทในการยืนเด็กๆดูตัวเองครับเวลายืนยืนยังไงบางงามหลังห้ามค่อมนะครับแล้วมารยาทในการยืนเดินทีนี้เดินทำยังไงเดินตัวตรงยืนตัวต้องตรงเดินก็ต้องตรงห้ามนะครับเป็นหลังค่อมแบบนี้นะครับให้ยืนตัวตรงให้สง่างาม ยืนเดินนั่งล่ะนะครับนั่งท่านั่งเด็กๆนั่งเก้าอี้ที่โรงเรียนหรือที่บ้านต้องนั่งยังไงครับต่อไปนะครับมารยาทในการนั่งนะครับเด็กๆดูตัวอย่างการสาธิตกับเด็กชายเกมก่อนก็เดินเข้ามาในห้องแล้วก็นั่งลงไปเอา นั่งแบบนี้ถูกหรือเปล่าครับเด็กๆโอ้โหมีคำค้างด้วยถูกหรือเปล่าครับผิดวิธีนะครับเพราะว่าเราต้องนั่งให้สำรวมนะครับบางคนนะครับพวกเห็นนั่งเก้าอี้สองขาได้ไหมได้ไหมครับได้ไหม เพราะว่าเก้าอี้มี4ขาเอาไว้ทรงตัวของพวกเราถ้าเกิดเด็กๆนั่ง2ขาแบบนี้เก้าอี้ก็จะ หักล้มลงไปเด็กๆจะได้รับบาดเจ็บนะครับแบบนี้เป็นการนั่งที่ผิดวิธีเพราะว่านั่งไม่สำรวมนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับเวลาใส่กระโปรงนะครับก็ต้องนั่งให้นะครับเรียบร้อยให้มิดชิดนะครับนี่คือตัวอย่างที่ผิดวิธีนะครับสำหรับการนั่งนะครับการนั่งที่ถูกวิธีนะครับยืนเดินแล้วก็นั่งนะครับให้นั่งอย่างสำรวมนะครับตัวนะครับต้องนั่งลงไปเก้าอี้ให้เต็มตัวหลังพิงพนักพิงนะครับนั่งหลังตรงนะครับตาทั้งสองข้างใบหน้ามองนะครับมองมาข้างหน้าหรือมองตรงมาข้างหน้านะครับไม่ก้มหรือเอียงมือทั้งสองข้างนะครับไว้ที่หน้าตักของตัวเองนะครับอ้าวทีนี้ นะครับ เด็กๆอาจจะไม่เห็นนะครับ ด้านข้างทีนี้ครูโป้งนะครับนี่ขยับเก้าอี้ให้ก่อนทีนี้เด็กๆดูนะครับการนั่งนะครับต้องนั่งหลังตรง นะครับต้อง นะครับลายบาต้องตรงนะครับตาทั้งสองข้างนะครับมองไปข้างหน้าจดจ่ออยู่ข้างหน้าหน้านะครับนี่นะครับต้องมองตรงนะครับมือทั้งสองข้างอาจจะไว้ที่หน้าตักหรือประสานกันแบบนี้ก็ได้นะครับคือการนั่งที่สำรวมนะครับคือการนั่งที่ถูกวิธีโดยเฉพาะเด็กๆเรียนในห้องเรียนนะครับต้องนั่งนะครับให้เรียบร้อยให้สำรวมแล้วก็ต้องมีสมาธิในการเรียนนะครับวันนี้คุณครูโป้งได้สอนการยืน นะครับเดินนะครับเดินเดินยังไงเดินหลังตรงนะครับเวลาเดินแกว่งแขนแบบนี้ได้ไหมครับไม่ได้ต้องค่อยๆเดินแบบนี้ให้สง่างามแล้วก็รวมถึงการนั่งนะครับล้วนเป็นมารยาทที่ดีของพวกเราที่เด็กๆต้องทำให้เป็นนิสัยนะครับ วันนี้นะครับเด็กๆได้เรียนรู้ในหน่วยของมารยาทไทยนะครับแต่จะเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์กับเด็กๆเมื่อเด็กๆนำไปปฏิบัติโดยเฉพาะเด็กๆตอนนี้อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับเมื่อมีนะครับแขกเข้ามาบ้านหรือผู้ใหญ่เข้ามาบ้านหรือญาติผู้ใหญ่เด็กๆอย่าลืมอะไรนะการกล่าวคำทักทายอะไรนะครับเด็กๆสวัสดีคีร
สวัสด ครั
บสัวัสดีค่ะเริ่มตั้งแต่ท่ายืนก่อนใช่ไหมครับดูคุณครูนะครับทั้ง3ท่านยืนตัวตรงมือนะครับประสานนิ้วทั้ง10นิ้วประสานกันไว้ระหว่างหน้าของพวกเรานะครับแล้วก้มหัวลงไปนะครับเอาพี่จมูกมาหาพี่นิ้วโป้งผู้ชายเอาคำว่าสวัสดีครับผู้หญิง
บสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องทำให้เป็นนิสัยนะครับแล้วมารยาทนะครับการแสดงความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่เมื่อมีผู้ใหญ่ยืนอยู่หรือคุยกันอยู่นะครับหรือนั่งอยู่ก็ช่างนะครับเด็กๆจะเดินผ่านหน้าผู้ใหญ่นะครับต้องทำยังไงนะ ต้องนะครับก้มหัวลงไปแล้วค่อยๆเดินผ่านไปวิ่งไหมครับเด็กๆวิ่งได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับต่อไป มารยาทนะครับในการรับของจากผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นของเพื่อนนะครับของคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ของพวกเราเมื่อมีผู้ใหญ่ให้ของเราต้องกล่าวคำว่าอะไรนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
คุณค่ะ
นะครับแล้วมีผู้ใหญ่ให้ของแล้วดึงไปได้ไหมครับเด็กๆห้ามทำนะครับนะไหว้ยกมือขึ้นมาไหว้พร้อมกับการกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะนะครับบางครั้งนะครับเรานะครับอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำให้เพื่อนล้มใช่ไหมครับให้เพื่อนล้มหรือบางครั้งเราอาจจะ เดินชนผู้ใหญ่นะครับทีนี้เราไม่ตั้งใจเราต้องรีบกล่าวคำว่าอะไรนะครับ
ขอโทษครับ
นะครับ
ขอโทษค่ะ
นะครับกล่าวคำขอโทษครับขอโทษค่ะทีนี้ คนที่นะครับเขาไม่ได้ตั้งใจคนที่นะครับโดนชนหรือคนที่นะครับล้มลงไป ก็ต้องรู้จักการให้อภัยใช่ไหมครับเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจก็ยกมือขึ้นมาไหว้แบบนี้คือการรับไหว้รับการขอโทษนะครับเรารู้จักการขอบคุณขอโทษครูโป้งก็จะเป็นอะไรครับกล่าวคำว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราต้องรู้จักให้อภัยเพื่อนๆด้วยนะครับต่อไปทีนี้มารยาทในการยืนก่อนนะครับ มารยาทในการยืนเด็กๆต้องยืนตัวตรงขาทั้งสองข้างชิดกันแบบนี้หรือทั้งสองข้างแนบลำตัวก่อนได้ก่อนก็ได้นะครับบางคนยืนแบบนี้ได้ไหมไม่ได้หลังนะครับหลังต้องตรงบ่าไหล่ต้องสง่างามนะครับแล้วนี่สำรวจตัวเองก่อนนะครับยืนให้สง่างามแบบนี้ในการเดินนะครับเด็กๆค่อยๆเดินนะครับเดินผ่านออกไปข้างหน้านี่นะครับเด็กๆแกว่งแขนได้ไหมครับแกว่งแขนได้ไหมไม่ได้ให้พอเหมาะนะครับให้เดินให้สง่างามให้เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ ยืนเดินสุดท้ายคืออะไรเมื่อกี้นี่ครูเกมสาธิตอะไรนะสาธิตเลยนะครับ
การนั่งครับ
มารยาทในการนั่งนั่งสองขาได้ครูเกม ได้ไหมครูเกมได้ไหม
ไม่ได้คร
ไม่ได้เพราะว่าอะไรเอ่ย
ับ เดี๋ยวเราจะล้มครับ
อ้าวทีนี้เวลานั่งนะครับแล้วคุยุคุยิกไปมาได้ไหมจับนั่นจับนี่ได้ไหมครับยกแขนยกขาขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้คร
ไม่ได้ค่ะ
ั บ
ห้ามเด็ดขาดใช่ไหมครับคุณลุงนะครับเพราะว่าอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ จะทำให้เราได้รับอุบัติเหตุก็ได้เพราะว่าอะไรคะเก้าอี้เรานั่งเป็นคะโป๊กมันมีสี่ขาแต่เรานั่งสองขา
ใช่ครับ มันเสียการทรงตัวนะครับแล้วนั่งคุยุคุยิกไปมาได้ไหมเวลาเรียนได้ไหมครับไม่ได้ต้องนั่งยังไงเอ่ยเด็กๆต้องนั่งตัวตรงหลังฟันอิงพนักพิงใช่ไหมครับตามองตรงนะครับมือทั้งสองข้างประสานหรือไว้ที่หน้าตักแล้วก็จ้องมองไปข้างหน้าให้มีสมาธิจดจ่อไปข้างหน้าใช่ไหมครับวันนี้รู้จักการไหว้ นะครับการกล่าวคำขอบคุณขอโทษกิริยาในการยืนเดินนั่งนะครับซึ่งเป็นนะครับมารยาทที่ดีของคนไทยนะครับโดยเฉพาะการไหว้การกล่าวคำทักทายเด็กๆต้องทำให้เป็นนิสัยนะครับใครทำให้เป็นนิสัยแล้วเด็กคนนั้นก็จะได้ชื่อว่าเป็นคนที่อะไรครับเกม
เป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักครับ
มีแต่คนอยากเข้ามาใกล้มีแต่คนอยากเข้ามารักนะครับวันนี้คุณครูโป้งคุณครูรุ่งคุณครูเกมก็จะมาฝากในหน่วยของมารยาทไทยที่เด็กๆต้องนะครับลงมือปฏิบัติแล้วก็ทำให้เป็นนิสัยด้วยตัวของพวกเราเองนะครับรวมถึงการพูดจานะครับต้องพูดจาไพเราะสุภาพอ่อนหวาน ครูรุ่งพูดคำหยาบได้ไหม
ไม่ได้เลยค่ะคำหยาบนี่ห้ามพูดค่ะ
อ้าว ไปจำมาจากได้ยินมาจาก YouTube ได้ไหมครับมาพูดเขาคุยกันได้ไหม
ไม่ได้เลยค่ะใช่ไหมคะครูเกม
ใช่ครับไม่ได้เลยครับ
คำไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีเด็กๆเห็นนะครับเด็กๆนะครับไม่ควรทำตามหรือปฏิบัติตามหรือพูดตามโดยเด็ดขาดนะครับเด็กๆต้องเป็นเด็กดีเด็กน่ารักมีกิริยานะครับงดงามทั้งกายวาจาและก็ใจนะครับ ซึ่งจะล้วนเป็นมารยาทที่ดีของคนไทยโดยเฉพาะเด็กไทยของพวกเรานะครับวันนี้ครูโป้งคุณครูรุ่งคุณครูเกมก็ยกมือขึ้นมาเพื่อที่จะลาจากเด็กๆไปแล้วนะครับเวลาลาจากเด็กๆนะครับเด็กๆจะลานะครับคุณพ่อคุณแม่หรือนะครับจะลาเพื่อนนะครับต้องยกมือขึ้นมาไหว้แบบนี้แล้วก็กล่าวคำว่ายังไงครับครูรุ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย